ด่วนค่ะ นาราเคปกระเทย ถูกศาลสั่งจำคุก 6 เดือน คดีเกี่ยวกับการพนัน ชาวเน็ตได้แห่ติดแฮชแท็ก save นารา เจ้าตัวเตรียมชี้แจงแฟนคลับแล้วล่ะค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา นายอนิวัฒน์ประทุมถิ่น หรือว่านาราเคปกระเทยเน็ตไอดอลชื่อดังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก ในความผิดตามที่ตำรวจ PCT ตรวจสอบพบว่าเน็ตไอดอลกลุ่มหนึ่งมีพฤติกรรมชักชวนผู้ติดตามเล่นการพนันออนไลน์ค่ะ โดยในส่วนตัวของนารานั้นก็จะมีการชักชวนให้เล่นพนันออนไลน์ท้ายคลิปของแต่ละคลิป ซึ่งเจ้าตัวก็ได้รับสารภาพว่าตนได้รีวิวเว็บไซต์เกี่ยวกับการพนันผิดกฎหมาย และขอยอมรับข้อกล่าวหาทั้งหมด ล่าสุดนี้ในช่วงสายของวันนี้นาราเคปกระเทยเองได้โพสต์ข้อความ พร้อมกับเผยภาพตัวเองยืนอยู่ภายในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ พร้อมกับระบุว่าวันนี้ศาลตัดสินคดีนาราจากการชักชวนเล่นเว็บพนัน ไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง ขอกำลังใจให้นาราหน่อยนะคะ แล้วก็เมื่อเวลา 14:30 น.ล่าสุดที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ออกมาเผยข้อความอีกครั้งค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่านาราถูกศาลสั่งจำคุก 6 เดือน เดี๋ยวมาชี้แจงตอนเย็นนะคะทั้งนี้หลังจากเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความออกไปก็มีแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย อีกทั้งในโลกของ Twitter ต่างออกมาแสดงความคิดเห็น กรณีของนาราเป็นจำนวนมากค่ะ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า save นาราจนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ได้ชาวทวิตต่างมองว่าเคสของนาราน่าจะมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เพราะว่ามีเน็ตไอดอลอีกหลายๆคนที่ทำเช่นนี้ก็ไม่เห็นโดนเจ้าหน้าที่ แล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีแต่อย่างใดเลย แม่งานนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ